ออเดอร์เยอะขึ้น เครื่องพิมพ์พิมพ์ไม่ทัน สิ่งที่ตอบโจทย์ที่สุดคือเครื่องพิมพ์ใบปะหน้ารุ่น ES9920 เพราะออกแบบมาเพื่อรองรับงานพิมพ์หนักๆ เหตุผลที่ต้องเลือก ES9920 1. พิมพ์เร็ว ความเร็ว 152 มิลลิเมตรต่อวินาที ความละเอียด 203 dpi ตัวหนังสือคมชัด 2. หัวพิมพ์นำเข้าจากญี่ปุ่น ทนทานไม่พังง่าย ใช้งานได้นาน 3. โหมดพิมพ์ต่อเนื่องใส่ม้วนใหม่ก็พิมพ์ต่อเนื่องจากงานเดิมได้
Wow.
4. มีโหมด Zero Waste ดึงกระดาษแผ่นแรกกลับอัตโนมัติ ไม่เสียกระดาษแผ่นแรกโดยเปล่าประโยชน์ 5. รองรับการพิมพ์ทุกแบบไม่ว่าจะเป็นใบปะหน้า ฉลากสินค้า บาร์โค้ด หรือสติกเกอร์โลโก้แบรนด์ สติกเกอร์ระวังแตก 6 ใช้งานง่ายๆ ผ่านคอมหรือมือถือเชื่อมต่อได้ทั้ง USB Bluetooth Wi-Fi ถ้าเทียบง่ายๆ รุ่นเล็กอย่าง 9900 9910 เหมาะกับคนพิมพ์วันละไม่เกิน 300 บ้านต้อง 9910 แต่ถ้าใครขายดีขึ้นเรื่อยๆ แนะนำให้ขยับมาเป็น 9920 ไปเลย เพราะจะลดปัญหาเครื่องพัง พิมพ์ไม่ทันในอนาคต ราคาเริ่มต้นเพียง 3,390 บาท ถ้าสนใจทดลองสินค้า เรามีหน้าร้านให้เข้ามาทดลองได้ที่ลาดพร้าวซอยสังคมสงเคราะห์ 4 เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็น เรายังมีทีม support คอยช่วยเหลือทุกวัน 9 โมงถึง 4 ทุ่มเลย ถ้าวันนี้ขายดีขึ้น ออเดอร์เยอะขึ้นเรื่อยๆ อย่ารอจนเครื่องพังกลางทาง แล้วเสียเวลาแก้ปัญหา ลงทุนกับ ES9920 ครั้งเดียวคุ้มค่าระยะยาว รองรับออเดอร์หลักพันได้ สนใจคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลย